เดี๋ยวฟังเสียงร้องพร้อมๆกันเลยครับ
โอ้ยคันหู
มึงเป็นใครเนี่ย
สวัสดีครับพี่ขา
นี่ครับตอนแรกเขาสวยครับ หลังจากโดนข่มขืนนี่ครับนี่ขัดขืนแล้วเลยกระทุบมาครับ
อย่าไปฟังเสียงเขาคนพี่
นี่เป็นใครเนี่ย
จ้าค่ะ จ้า
จ้าไหน
จ้าคันหู
มึงนี่นะจ้าคันหู
ค่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ทำไมคะ
น้องจ้าคันหูเขาต้องผมยาวสลวยสลวยยาวๆ
วันนี้จ้าเทใหม่ค่ะเกาหลีค่ะพี่เกาหลี
ไปตัดตรงนี้มาเหรอ
ตรงนี้ค่ะ
เพลงเกาหลีหรือมึงเป็นมะเร็ง
เกาหลีค่ะพี่ขา
นี่ไฝหรือเม็ดชาไข่มุกเนี่ยฮะ
ไฟค่ะไฟจ้าค่ะ
จ้า
ขา
ว่างๆเก็บตังค์วันละยี่สิบยี่สิบ
ทำอะไรครับพี่
ซื้อไปไม่โกนโกนขนหน้าแข้งมามึงอ่ะ
จ้าชอบปลูกค่ะ
อืมอ่ะแล้วมาทำไมเนี่ย
ได้ข่าวมีงานแต่งไม่ใช่เหรอคะ จ้ามางานแต่งค่ะ
จะมางานแต่ง
ค่ะ
กูไม่รู้ว่าอภปรเนี่ยเขาจะให้มึงเข้างานได้หรือเปล่าเนี่ย ฮะ
อะไรนะ
อภปรจะให้มึงเข้างานหรือเปล่าเนี่ย
แจ๊ขายยังพูดไม่ถูกเลยอปพล
เออ
เออให้เข้ามาค่ะ
ให้เข้ามา
ค่ะผัวจ้าเองจ้าเขียนได้
อ๋อ แล้วมาใคร
มากับผัวครับพี่
อ้าวแล้วบอกมีผัวเป็น
หลายคนค่ะหลายคน
อ๋อมากับครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
มากันกี่คนเนี่ย
เอามากันสามคนค่ะ
ใครบ้าง
เออผัวแล้วก็ลูกค่ะแล้วก็จ้าค่ะ
อุ้ยตายแล้วมีลูกด้วยเนี่ย
มีลูกแล้วค่ะ
ใครเข้ามึงทำพันเนี่ย
สวยและกันของพี่
อ๋อ ห่างๆกูได้ อ๋อเอามามากับผัว
มากับผัวแล้วก็ลูกค่ะ
แต่แต่แต่ก่อนที่ผัวจะมาเนี่ยคืออยากให้น้องจ้าเนี่ยร้องเพลงก่อน
เพลงเพลงอะไรคะ
แล้วเอาเพลงของจ้าไอเพลงนี่เอออยากอะไรนะไอไออยากบอกว่ารักจุงเบย
อ๋อเพลงเนี้ย
เอ้ยอยากอยากฟังมากเลยอ่ะ
กำลังดังเลย
ไอ้นักร้องเขาว่าได้ข่าวว่าตายห่าแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังอยู่ครับพี่
ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่หล่อด้วย
ร้องให้ฟังหน่อยอยากฟังมาก
อยากฟัง ขึ้นมาเลย
อยากบอก
อ๋ออยากบอกว่ารักจุงเบยแต่ว่าเธอเอ่ยรักเธอที่สุด โอ้ใจดื้อรั้นเกินจุดไม่รู้จะหยุดรักเธอตอนไหน อาจจะหายเดิม
วันใดไม่ได้เห็นหน้า
ฮะ
วันใดไม่ได้เห็นหน้า
วันใดไม่ได้เห็นหน้าเหมือนว่าขาดลมหายใจ ตัวหนึ่ง
เออเออทำไม
มึงร้องเองเลย
ก็มึงจำไม่ได้กูก็ช่วยบอกมึงนี่ไง
เพลงตัวเองอะจำไม่ได้ค่ะ
อีบ้า
ค่ะผัวกับลูกเสร็จยังคะ
ผัวมึงมายังเนี่ยกูดูจากลักษณะอีจ๊ะหมดมุกแล้วเนี่ย
กำลังแต่งตัวอยู่ค่ะ กำลังแต่งตัวอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงเอาอะไรยัดกันนมมาเนี่ย
นมจ้าค่ะ
ลา
ค่ะ
จ๊ะนะดูจากลักษณะน่าจะเป็นลูกครึ่งนะน้องจ๊ะเนี่ย
รู้ได้ไงคะ
คนผสมบิ๊กบูเนี่ย
คนค่ะคนอย่างเดียวค่ะ
ไปดูผัวนี่ผัวมายัง
ได้ค่ะ
เออ
นี่ครับตอนนี้ต้องมารอรับผัวกับลูก นี่โอ้โห
อีจ๊ะจ๊ะ ขายแถวนี้ไม่มีไก่ดิบ
หาผัวลูกอยู่ค่ะ
หาผัวกับลูกก่อน
ปล่อยให้แขกมาเดินเพ่นพ่านอย่างนี้ได้ไงวะ
นี่เหรอเจ้าสาวอ่ะ
นี่นี่เจ้าสาว
รูปร่างไม่ได้ครึ่งฉันเลย นี่ฉันบอกตรงๆนะถ้าเธอกับฉันน่ะไปยืนหน้าเสาชิงช้ากรุงเทพอ่ะ
ทำไม
นกพิราบจะจิกไข่ นี่
แล้วเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเป็นไง
มันคงนึกว่ามึงเป็นเปรตแน่เลย
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเป็นไงบ้างเจ้าบ่าวเป็นไงบ้าง
อะไร ฮะ
อะไรนะ
หล่อมากค่ะ
อ๋อหล่อมาก มึงชมเจ้าบ่าวปะเนี่ย
ฮะ
ชม
ชมค่ะชม
ว่ามึงไปตามผัวมาก่อนที่เจ้าบ่าวจะกระทืบมึง
ได้ค่ะ
แหมเดินจะดีก็เดินไม่ได้
พบกับนักร้องดังครับน้อง
มาแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
มายัง
อ่า
เออ มามามา จ๊ะ มึงดูดสีอะไรเนี่ย
เดินชมงานค่ะพี่
เสียงปรบมือต้อนรับกับขวัญใจคนเดิมครับพี่น้อง สายันสัญญาครับ นี่ มากับลูกสาวเลยครับสายัน
หาเลย กูจะให้เข้างานดีไหมเนี่ย
รอ ขอบใจ ค่ะ
เฮ้ยจ๊ะ
ขา
ที่พี่เป้านี่ว่า
พี่เป้าค่ะ
อย่าบอกว่าเป็นผัวน้องจ้านะเนี่ย
ผัวจ้าค่ะ
ผัวจ้าเองเลย
ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ได้ข่าวว่าพี่เป้าเขาเสียชีวิตเขาเผาไปแล้วนี่
ข่าวปลอมค่ะ
คนละเป้ากัน
คนละเป้ากัน
อันนั้นเป้าสายันอันนี้
อ่าเป้าปิ้น
เป้าปิ้นอะไร
ก็โยนมาให้จ้าจ้าก็เล่นสิคะ เอออ่ะ
แล้วนี่ เดี๋ยวนี่นี่นี่
ใส่อะ
นี่นี่ผัวสามี
อ้าว สามี
อีอีนี่ใครเนี่ย
ลูกค่ะลูก
ลูกเหรอเนี่ย จ๊ะ
ขา
กูดูจากลักษณะลูกมึงนี่หน้าไม่เป็นมิตรกับใครเลย
จ้าตั้งใจทำค่ะคนนี้กับมือเลย
และอีเวน เสื้อในก็ให้ใส่ข้างในไม่ได้ใส่ข้างนอก
ใส่เนี่ย
อ๋อ
เส้นในยังน้อยเนี่ย ยานจังเลย
ไม่ใช่อันเนี้ยเสื้อนอกไม่ใช่เสื้อในเสื้อในตัวนี้อืม
ขอดูหน้าจริงๆก่อนได้ไหมลูก
ทำไมไม่เน้น
นี่ครับแขกเรือจะกลัว
อันนี้หน้าปลอม
เอาหน้าปลอมอ๋อนี่หน้าปลอมมันเนี่ย
หน้าปลอม
เออ
ไปเที่ยวไอ้นี่ไง
ไอ้หนู
งานฮาโลวีน
ไอ้หนู
อ่า
พ่อถอดถอดหน้ากากให้ลูกพ่อกลัว
เออ
เพราะมันมันน่ากลัว ไม่น่าไม่น่าเอ็นดูเหมือนแม่ เออจะได้สวย พ่อใส่นะลูก
เอาใส่ทำไมสองลำชั้นแล้วโดนถอน
เฮ้ย
น่าจริง น่าจริง
หมดแล้ว
หน้าจริงแล้วลูก
หน้าจริงค่ะ
คุณพี่ เอออย่าว่าอย่างนี้เลยครับ
ฮะ
มีหมาเน่าไหม
ทำไมอ่ะ
ลูกหิวค่ะ ลูกกำลังหิวเลย
ตา
ว่า
มึงบอกลูกมึงดิ
ว่า
อย่าสบตากูกูกลัว
ฉีดยาแล้วค่ะไม่ต้องกลัวค่ะพี่
ดวงตาลูกมึงมีมหาอำนาจมาก
พ่อ
จ้า
ไหนๆพ่อบอกมาแล้วอ่ะ
ทำไมลูก
พ่อทักทายคนดูเขาสักหน่อย
ลูกมึงมีจิตวิญญาณมาไหมเนี่ย
ได้ลูก เดี๋ยวพ่อทักทายแทนเพลงก่อน อ่ะ
อ่ะพี่เบาทักทายแฟนคลับหน่อย
มีแฟน มาเอาดนตรีมาด้วย ไม่ได้มาไม่ได้มาคนเดียว
อ้าวแต่ว่าสายันในเวลาเขาจะออกมาพูดเนี่ยเขาต้องมีแบบว่า
หลายคน เขาต้องเดินออกมา
เป็นเป็นศูนย์ไงถ้าถ้าเกิดเป็นดนตรีก็จะเป็นศูนย์อ่ะปีพาดศูนย์ให้หน่อยเต็ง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 
นี่ครับ
กราบ วันนี้
อ่า ไม่น่ามึง
จะได้ร้องเมื่อไหร่